ครับ เรามาต่อกันในส่วนของ การจัดตั้งห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะครับ ตัวห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ มันก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญที่เหมือนกับห้างหุ้นส่วนสามัญที่เราพูดกันไปในคลิปก่อนหน้านี้ แต่เพียงแค่ว่าตัวห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนี่ยมันเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญที่เราเอาไปจดทะเบียนนั่นเองนะครับ เมื่อเราไปจดทะเบียนแล้วเนี่ยมันจะเกิดตัวห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลขึ้นมานะครับ ชื่อของมันก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล เนาะ เมื่อเราไปจดทะเบียนแล้วเนี่ยมันจะมีผลในทางกฎหมายเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ จากตัวห้างหุ้นส่วนสามัญทั่วไป แต่โดยหลักภาพรวมแล้วก็คือมันก็ยังคง เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญก็ใช้หลักที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่มันจะมีเพิ่มเติมเข้ามาหลักๆนะครับ มาดูว่ามีอะไรกันบ้าง หนึ่งครับ นิติบุคคลเนี่ย มันจะเกิดขึ้นนะครับ ห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ย กลายเป็นนิติบุคคลขึ้นมา ต่างจากห้างหุ้นส่วนสามัญเฉยๆที่มันไม่ได้แยกระหว่างตัวผู้เป็นหุ้นส่วนกับห้างหุ้นส่วน แต่คราวนี้เมื่อเราไปจดทะเบียนแล้ว ตัวห้างหุ้นส่วนเนี่ยจะแยกออกมาจากตัวผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับ ถัดมาครับ ผู้เป็นหุ้นส่วนเนี่ยถือเอาประโยชน์ แก่บุคคลภายนอกในบรรดา สิทธิทั้งหลาย อัน ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลได้มาในกิจการที่ไม่ปรากฏชื่อของตัวเอง อันเนี้ยจากตอนที่เป็นยังไม่ได้ไปจดเนี่ยที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้คือถือเอาประโยชน์กับบุคคลภายนอกไม่ได้ไปอ้างไม่ได้ว่างั้นเถอะ แต่คราวเนี้ย ผู้เป็นหุ้นส่วนเนี่ย ถ้ามาจดทะเบียน แล้วเนี่ย นะครับหุ้นส่วนสามัญ ที่จดทะเบียนแล้วเนี่ยผู้เป็นหุ้นส่วนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปกล่าวอ้างได้ใน กรณีที่แม้จะไม่ปรากฏชื่อตัวเองแต่ตัวเองเป็นหุ้นส่วนเนี่ยแล้วไปดำเนินกิจการหรือไปเรียกร้องอะไรสักอย่างหนึ่งโดยเอาสิทธิ์ของตัวเองพึงมีพึงได้เนี่ยไปอ้างเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นะครับ ถัดมาครับในเรื่องของการ ค้าขายแข่งกับห้าง เนาะการค้าขายแข่งกับห้าง อันเนี้ยกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าไม่ให้ ผู้เป็นหุ้นส่วนเนี่ย นะครับสามัญนิติบุคคลเนี่ยประกอบกิจการที่มีสภาพอย่างเดียวกันหรือเป็นการแข่งขันกับห้างหุ้นส่วนนะครับไม่ว่าจะทำเพื่อตัวเองหรือทำเพื่อคนอื่นก็ตามนะหรือเข้าเป็นหุ้นส่วนก็ไม่ได้นะครับในประเภทไม่จำกัดความรับผิดในห้างหุ้นส่วนจำกัดก็ไม่ได้นะครับซึ่งเราจะพูด ถึงห้างหุ้นส่วนจำกัดในคลิปถัดไปเนาะ อันเนี้ยประกอบกิจการอันมีสภาพอย่างเดียวกันก็ไม่ได้นะครับค้าขายแข่งกับกิจการของห้างเว้นแต่หนึ่งครับได้รับความยินยอมจากหุ้นส่วนคนอื่นหรือสองครับ ผู้เป็นหุ้นส่วนคนอื่นน่ะ ได้รู้อยู่ในเวลาที่จัดตั้งห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลอยู่แล้วว่าไอ้คนเนี้ย นะผู้เป็นหุ้นส่วนคนนี้เนี่ย เป็นผู้ถือหุ้นหรือเข้าหุ้นกับ ห้างหุ้นส่วนอื่นที่มีวัตถุประสงค์เดียวเช่นเดียวกับตัวห้างหุ้นส่วนที่เราจะจดกันนี้นะครับ เนาะ แล้วก็รู้อยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้บังคับให้เขาถอนตัวออกมานั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อยกเว้นนะครับ ถัดมาครับในส่วน ข้อที่สี่ ความรับผิดนะของผู้เป็นหุ้นส่วนน่ะต่อหนี้สินของห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล อันแรกครับ สี่จุดหนึ่ง เนี่ย ความรับผิดของผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนี่ยเกี่ยวกับหนี้ที่มันเกิดขึ้น นะ ก่อนที่ตนเอง จะออกจากห้างหุ้นส่วนเนี่ยมีกำหนดครับ สองปีนะครับ นับแต่เมื่อออกจากห้างหุ้นส่วนหมายความว่ายังไงความรับผิดของผู้เป็นหุ้นส่วนนะในห้างหุ้นส่วนสามัญ เกี่ยวกับหนี้ซึ่งห้างก่อขึ้นมา ก่อนที่ตัวเองจะออกจากห้าง นะเรารับผิดชอบในตรงนั้น เพียงระยะเวลาแค่สองปีเท่านั้นถ้าเกินไปแล้วก็ไม่ใช่ เกี่ยวข้องกับเราแล้วนะครับ สี่จุดสอง ผู้เป็นหุ้นส่วนเนี่ยกลายเป็นเสมือนผู้ค้ำประกัน อันเนี้ยถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งก็คือห้างหุ้นส่วนก็เปรียบเสมือนลูกหนี้ส่วนผู้เป็นหุ้นส่วนก็เปรียบเสมือนผู้ค้ำประกันนั่นเองนะครับดังนั้นแสดงว่า ถ้าห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ยผิดนัด ชำระหนี้เนี่ย เจ้าหนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์นะครับที่จะเรียกชำระจากผู้เป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งคนใดของห้างก็ได้นะ ผู้เป็นหุ้นส่วนที่ถูกเจ้าหนี้เรียกเนี่ย นะครับ ที่มัน เกี่ยงให้เจ้าหนี้บังคับชำระหนี้จาก ทรัพย์สินก่อนของตัวห้างหุ้นส่วนนี่ก่อนก็ได้ถ้าผู้เป็นหุ้นส่วนเนี่ยพิสูจน์ได้ว่ามันยังมีทรัพย์สินเหล่านั้นของห้างหุ้นส่วนอยู่ก็เปรียบเสมือนเอาง่ายๆถ้าเราจำอะไรไม่ได้ก็ เอาห้างหุ้นส่วนเนี่ยไปแทนในตัว ลูกหนี้แล้วเอาตัวผู้เป็นหุ้นส่วนเนี่ยไปแทนในชื่อของผู้ค้ำประกัน หลักก็จะเป็นเรื่องของการบังคับชำระหนี้จากผู้ค้ำประกันคล้ายๆกันนะครับ แต่แค่มันไม่มีหลักเรื่องของการค้ำประกันโดยตรงเนาะ ตรงนี้ ถัดมาครับ ตราบใดที่ห้างยังไม่เลิก เจ้าหนี้ส่วนตัวของผู้เป็นหุ้นส่วนเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ สิทธิ์บังคับเอาได้เพียงจากกำไรนะครับเจ้าหนี้ส่วนตัวเนี่ย นะคือไม่ใช่เจ้าหนี้ของห้างเป็นเจ้าหนี้ส่วนตัวของผู้เป็นหุ้นส่วนไม่เกี่ยวกับห้าง หรือตรงเนี้ย มีสิทธิ์มาบังคับเอาเมื่อผู้เป็นหุ้นส่วนคนนั้นน่ะไม่ยอมจ่ายหนี้ก็คือลูกหนี้เบี้ยวหนี้แหละ เจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์มาไล่เบี้ยเอาเพียงกับกำไรที่มันเกิดขึ้นหรือห้างหุ้นส่วนค้างชำระ เงินหรือทรัพย์สินอะไรให้กับผู้เป็นหุ้นส่วน เท่านั้นไปเรียกเอากับตัว ทรัพย์ที่เขาลงทุนไม่ได้นะครับ ยกเว้นว่าอะไร ห้างหุ้นส่วนนั้นเลิกแล้วอันนี้เจ้าหนี้สามารถยึดเอาทรัพย์สินของห้างหุ้นส่วนได้ในส่วนของที่เป็น อของผู้เป็นหุ้นส่วนที่ติดหนี้ได้นะครับ ถัดมาครับห้างหุ้นส่วนเนี่ย สามารถปฏิเสธนะการกระทำใดๆก็ตามนะครับที่มันนอกเหนือจากขอบอำนาจที่ผู้เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยมีอยู่ได้ ถ้าเรายังจำได้ก็คืออ่าเรื่องบุคคลในในนิติบุคคลนะครับ ผู้แทนนิติบุคคลเนี่ยก็คือผู้เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยเป็นนิติบุคคล ทำการแทนเนาะแทนนิติบุคคลที่เป็นห้างหุ้นส่วนเนี่ยกรณีแบบเนี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือต้องทำตามอำนาจที่ตัวเองพึงมีอยู่ ถ้าทำเกินอำนาจ ต้องรับผิดชอบด้วยตัวเอง เจ็ดครับห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนี่ย ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนี่ยถ้าเลิกกันแล้วเนี่ย ถูกศาลพิพากษาให้ล้มละลายนะครับ ถ้าเลิกกันนะถ้าจะเลิกกันเนี่ย เมื่อถูกศาลพิพากษาล้มละลายนะต่างจากไอตัวห้างหุ้นส่วนสามัญเฉยๆที่มันล้มละลายเองไปเลยแต่ถ้าตรงนี้ถ้าจะเลิกเพราะล้มละลายต้องถูกศาลพิพากษานะครับความแตกต่างกันมีนิดนึง สุดท้ายครับหัวข้อที่แปดห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนี่ยเมื่อเลิกห้างแล้วจะต้องชำระบัญชีเสมอแน่นอนต้องเคลียร์บัญชีนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็จบในส่วนของตัวห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนาะนะครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปในส่วนของห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ